สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่นิยายกลืนดาว ทางช่องขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Transformer และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนทุกๆช่องทางมากๆครับ โปรดรับฟังนิยายตอนต่อไป ตอนที่110 ร่างกายที่3บางทีปรมาจารย์ก้าวห่างไกลไม่รู้ว่าทำไมหลัวเฟิงถึงเอาน้ำจากทะเลเลือดไป หรือบางทีเขาอาจจะรู้อยู่แล้วหรือเขามีแผนอื่น แต่ฉันไม่สนหรอกว่าเขาจะรู้หรือไม่ ประเด็นคือฉันจะสามารถแข็งแกร่งขึ้นได้ ฉันสามารถเริ่มผสมพันธุ์ร่างกายที่3ของฉันด้วยน้ำจากทะเลสีเลือด หลัวเฟิงรู้สึกเบิกบานใจเขาคิดว่าเขาจะได้รับน้ำจากทะเลเลือดด้วยข้อแลกเปลี่ยนจากผู้นำเมืองพริมอลเคออสแต่เขาไม่ได้คาดหวังว่าจะได้รับการยอมรับในองค์กรย่อยเพื่อแลกเปลี่ยน มีสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่มากมายในเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่สร้างมันให้กับองค์กรย่อย หลัวเฟิงนะงอยิ้มคนเดียวเหเมื่อเออนคนบ้า ทายาทที่สืบทอดมรดกอสูรเทพระดับ5ขึ้นไปจะต้องเข้าร่วมองค์กรย่อยของโรงเรียนเทพบรรพบุรุษ ตอนนี้หลัวเฟิงได้รับเชิญเข้ามาแล้ว พรสวรรค์ที่น่าเหลือเชื่อเช่นซูชงเอ็มเพอเรอร์ จักรพรรดิกระจกและหลัวเฟิงได้รับการยกย่องอย่างสูงจากโรงเรียนบรรพบุรุษแอนสตรัลก็อดสคูลเนื่องจากพวกเขาสามารถแข่งขันกับอัศวินแห่งจักรวาลในฐานะนักสู้ที่ไม่มีวันตายและจะเป็นคู่ต่อสู้ของผู้ปกครองจักรวาลเมื่อพวกเขากลายเป็นอัศวินแห่งจักรวาลต้องใช้เวลาเพียงเล็กน้อยในการฝึกฝนให้พวกเขามีพลังของปรมาจารย์จักรวาลหลังจากกลายเป็นอัศวินแห่งจักรวาล ท้ายที่สุดพรสวรรค์ที่ไม่มีใครเทียบได้เช่นนี้จะไม่กลับมาที่เกาะบาไวเมียหากพวกเขาล้มเหลวในเส้นทางของบีสก็อตแต่พวกเขาก็ยังสามารถบรรลุผลสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ตามเส้นทางของเวลาและอวกาศซึ่งเป็นสาเหตุที่โรงเรียนยอมรับพวกเขาล่วงหน้าตรวจสอบให้แน่ใจว่าพวกเขาไม่ได้ปล่อยให้สิ่งมีชีวิตสูงสุดในอนาคตเหล่านี้หลุดมือไป อย่างน้อยฉันก็จะทำบางสิ่งให้สำเร็จตามเส้นทางเทพอสูร หลัวเฟิงคิดฉันอาจจะเข้าร่วมตอนนี้เช่นกันเพราะฉันจะเข้าร่วมในอนาคต โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันช่วยให้ฉันหลีกเลี่ยงการถูกฆ่าตาย ฮ่าฮ่า หลัวเฟิงไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเป็นสาวกของปรมาจารย์ก้าวห่างไกล ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม ยิ่งหลัวเฟิงคิดเกี่ยวกับมันมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งตื่นเต้นมากขึ้นเท่านั้น ในวังจักรพรรดิเทียนเฉินให้คำทักทาย ยินดีด้วยครับอาจารย์ หลัวเฟิงโบกมือและรับแหวนโลกที่จักรพรรดิเทียนเฉินที่เก็บไว้ชั่วคราวเขานั่งไขว่ห้างในขณะที่ร่างของโมชาเข้าสู่โลกภายในนำน้ำจากทะเลเลือดเข้าไปด้วย แก่นแท้ในโลกภายใน อาอุยสัตว์ร้ายเขาทองยาว600ไมล์ร้องโหยหวนด้วยความตื่นเต้นทำให้เกิดเสียงที่เหมือนกับฟ้าร้องอันดังไปไกลโพ้น มีต้นไม้โลกทั้งหมด9ต้นในขณะที่ปรมาจารย์ก้าวห่างไกลมีเจ้าชาย108องค์ร่างของโมชายืนอยู่บนท้องฟ้ามองดูเลือดที่ปั่นป่วนขนาดเท่าอ่างและกลิ่นของเลือดที่ซึมซาบมีสัตว์ในเผ่าพันธุ์เดียวกัน109ตัวนับนายรีโมเทเนสมาสเตอร์109ตัว นายรีโมเทเนสมาสเตอร์มีพลังมากแต่ฉันปฏิเสธที่จะเชื่อว่าเจ้าชายทุกคอนั้นมีระดับชีวิตที่ชั่วร้ายเช่นนี้ มันจะสำเร็จมันต้องสำเร็จร่างของโมชาจ้องไปที่ก้อนน้ำจากทะเลสีเลือดแม้ว่าเขาจะคิดว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จสูงแต่หลัวเฟิงก็ไม่แน่ใจเกี่ยวกับระดับชีวิตของเจ้าชายเมื่อคิดถึงความล้มเหลวครั้งสุดท้ายของเขาเขาอดไม่ได้ที่จะกังวล ช่วงเวลาที่กำหนดชะตากรรมของฉันทั้งร่างของโมชาและสัตว์ร้ายเขาทองสงบลงและจ้องมองไปที่เลือดที่ปั่นป่วน สู้ล้อมรอบด้วยพลังของโลกภายในน้ำจากทะเลเลือดพุ่งขึ้นและบินขึ้นไปบนท้องฟ้ามันเงียบหายไปในโลกภายใน หลังจากนั้นไม่นานก้อนน้ำก็บินไปยังใจกลางโลกภายใน เทคนิคความสามารถโคลนสายพันธุ์หลัวเฟิงกล่าวควบคุมโลกภายในทั้งหมดด้วยจิตใจของเขาโลกภายในเริ่มสั่นสะท้านหลังจากเทคนิคสร้างร่างแยกออกมาเป็นครั้งสุดท้ายคราวนี้พลังของโลกที่ไร้ขอบเขตได้รวมตัวกันเป็นก้อนน้ำทะเลสีเลือดที่ใจกลางโลกน้ำระเหยทันทีและมีเพียงสิ่งมีชีวิตพื้นฐานเท่านั้นที่ถูกห่อหุ้มด้วยพลังงานของโลก ลูกบอลทองคำปรากฏขึ้นสูงในท้องฟ้ามันได้เริ่มผสมพันธุ์กับร่างที่สามแล้วจิตใจของหลัวเฟิงสัมผัสได้ถึงทุกสิ่งในทันที สำเร็จหลัวเฟิงยิ้มออกมาได้วัตถุดิบแห่งชีวิตได้รับการแก้ไขแล้วและเริ่มเพาะพันธุ์แล้ว ฮ่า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 ร่างกายโมชาร่างกายที่สามของฉันถูกกำหนดให้เป็นก้าวห่างไกลจากทะเลสีเลือดและฉันจะมีพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ไร้ขอบเขตในอนาคตแม้ว่าฉันจะตายฉันก็สามารถเกิดใหม่ได้อีกครั้งนี่คือความเป็นอมตะที่แท้จริง อาอุยสัตว์ร้ายเขาทองคำรามด้วยความตื่นเต้นยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมหลัวเฟิงยืนขึ้นและยิ้มแย้มแจ่มใสเขาคว้ามือจักรพรรดิเทียนเฉินและกล่าวว่าดื่มกับฉันเขายังเรียกข้าจักรพรรดิคนอื่นๆมาอีกและพวกเขาก็เริ่มดื่มจนเมา เวลาผ่านไปหลัวเฟิงรู้สึกว่าต้องใช้เวลากว่า600ปีในการผสมพันธุ์ร่างที่3ยิ่งโลกภายในมีความเสถียรภาพและทรงพลังมากเท่าใดร่างกายก็จะยิ่งขยายพันธุ์ได้ง่ายขึ้นเท่านั้นแต่ร่างกายยิ่งแข็งแรงมากเท่าใดร่างกายก็จะยิ่งใช้เวลาเติบโตนานมากขึ้นเท่านั้น หลัวเฟิงใช้เวลา1ปีกว่าจะผสมพันธุ์ร่างของโมชา สำหรับร่างกายจากทะเลสีเลือดเขาจะใช้เวลากว่า600ปี ฉันคาดไว้แล้วว่าจะใช้เวลานานมากมันเป็นรูปแบบชีวิตที่พิเศษ หลัวเฟิงรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเขารับความเสี่ยงมามากมายและได้ลองวิธีต่างๆมากมายสำหรับร่างกายที่3ของเขาตอนนี้โลกภายในของเขาได้เริ่มเพาะพันธุ์แล้ว เพียง600ปีในช่วงเวลาที่รอ600ปีเขาต้องการฝึกฝนแอร์และมันจะเหมือนกับเวลาชั่วพริบตาหลังจากนั้นร่างที่3ของเขาจะเสร็จสิ้น ฉันจะไปโรงเรียนบรรพบุรุษแอนสตรัลก็อดฉันต้องศึกษาความเข้าใจกฎในอีก600 ปีข้างหน้าการเป็นอมตะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับฉันอีกต่อไป แต่ยังต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการจะเป็นอัศวินแห่งจักรวาล ยิ่งฉันสะสมมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีประโยชน์มากขึ้นสำหรับการพัฒนา นอกจากนี้ฉันเข้าใจบทที่ 3 อย่างสมบูรณ์แล้ว ซึ่งหมายความว่าฉันต้องสร้างกระบวนท่าครั้งที่ 3 สำหรับนโยบายดวงจันทร์และแผนที่ดาว หลัวเฟิงตระหนักว่าเขามีหลายสิ่งที่ต้องทำ หลังจากดื่มสุราแล้วหลัวเฟิงก็รายงานให้ผู้นำเมือง Primal Chaos City ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นผู้นำเมือง Primal Chaos ตื่นเต้นที่รู้ว่าหลัวเฟิงไม่ได้ใช้แลกเปลี่ยนของเขาและเริ่มผสมพันธุ์ร่างที่ 3 ของเขาได้แล้ว ฮ่าฮ่าผู้นำเมือง Primal Chaos กล่าว แม้ว่าปรมาจารย์แห่งจักรวาลผู้ทรงพลังกับสำนักเทพบรรพบุรุษจะเป็นผู้นำของสายต่างๆขององค์กรย่อยของโรงเรียนเทพบรรพบุรุษ หลัวเฟิงเจ้าต้องทำงานให้หนัก เนื่องจากคุณมีค่าสำหรับโรงเรียนเทพบรรพบุรุษ คุณอาจได้รับทรัพย์สมบัติที่แท้จริงในอนาคต ลองนึกถึงจักรพรรดิซูชงที่ได้รับ2ชิ้นจงเอาทุกอย่างที่ทำได้เมื่อเวลามาถึง ครับอาจารย์ หลัวเฟิงตอบ ในวันเดียวกันนั้นร่างกายดั้งเดิมของหลัวเฟิงได้ออกจาก Primal Secret Region และมาถึงเกาะบาไวเนียผ่าน God Country Transport หลัวเฟิงได้รวมตัวกันกับอาจารย์ เจียนเฉินและเพื่อนของเขาบางคนเช่นพันฝน ชาแมนเอ็มเพอเรอร์และลี่ลี่เอ็มเพอเรอร์หลังจากกลับมาที่เกาะบาไวเนียและข่าวก็แพร่กระจายไป จักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดกลับมาแล้ว จักรพรรดิเบดริเวอร์กลับมาจากโลกใน Remoteness Space สมบัติที่แท้จริงของจักรพรรดิแห่งแม่น้ำใบมี่ถูกทิ้งไว้ที่ศูนย์กลางที่วังวนเก้าอันห่างไกลหรือไม่ ต้องเป็นอย่างนั้นแม้แต่อัศวินแห่งจักรวาลก็ไม่น่าจะรอดจากที่นั่น จักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดต้องชุบชีวิตตัวเองด้วยเทคนิคโคลนนิ่งของเขา แต่ฉันสัมผัสออร่าของลอร์ดแห่ง sector แห่งแม่น้ำเบลดเช่นเดียวกันฉันเห็นจักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดเช่นกันแต่ฉันไม่รู้สึกถึงออร่าของลอร์ด sector ของเขา ฉันคิดว่าจักรพรรดิเบดริเวอร์ยังมีสมบัติที่แท้จริงของเขาอยู่ เป็นไปได้ยังไง แม้แต่อัศวินแห่งจักรวาลก็ไม่สามารถอยู่รอดในสถานที่นั้นได้ ฉันคิดว่าจักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดกลายเป็นอมตะหรือเขาได้รับสมบัติใหม่ที่แท้จริง สมบัติใหม่ที่แท้จริง มนุษย์เป็นเผ่าพันธุ์ที่มีสมบัติแท้จริงระดับล่างเหล่านั้นอาจถูกดึงดูดให้มาสู่เผ่าพันธุ์ธรรมดา แต่พวกมันก็ธรรมดาสำหรับมนุษย์ และพวกมันมีจำนวนมากมาย ข่าวแพร่กระจายราวกับไฟป่าผ่านจัตุรัสกลางแจ้งในโลกแห่งความรุ่งโรจน์ และจักรพรรดิกระจกก็รู้เช่นกัน ในวัง ร่างกายศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิกระจกฟื้นตัวเต็มที่แล้วอย่างไรก็ตามเขาดูเย็นชาและโหดเหี้ยมยิ่งขึ้น เขาดูดุร้าย ไม่มีออร่าของภาคหลอดจักรพรรดิกระจกกัดฟันของเขา เขากลายเป็นอมตะหรือได้สมบัติที่แท้จริงใหม่มาหรือเปล่า ฉันจะฆ่าเขาโดยตรงถ้าเขายังไม่ตาย ฉันเป็นคนพิเศษที่มีเกียรติและทรงพลัง หากเขามีสมบัติที่แท้จริงใหม่ฉันจะฆ่ามันด้วยกำลังของ จักรพรรดิแห่งแม่น้ำใบมีดอัศวินทรูยาน ฉันจะแก้แค้น หลัวเฟิงนั่งอยู่ในวังของเขาและเริ่มฝึกฝน